พอออกจาก boarding school มาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยยิ่งเข้ามาอยู่ลอนดอนทุกอย่างมันฟรีหมด
อืมแสงสีเสียง
แล้วก็
คือคราวเนี้ยมันกลายปัญหาคือเราจะมีวินัยให้ตัวเองได้ไหม
ถูกต้อง เพราะว่า
เพราะว่าจริง ๆ ก็คืออย่างที่บอกเนี่ย ถ้าไม่มีวินัยก็ไป
แล้ว ที่อังกฤษเนี่ยไม่รู้สมัยของคุณท็อปยังเป็นอยู่เปล่าคือมันเรียนทั้งปีแล้วสอบทีเดียวนะ
อืมใช่
ถูก
เนี่ยไอ้อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมโหดที่สุดเลย
ใช่
เพราะว่าอย่างตอน
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบ
ผมไม่ชอบเลย เพราะว่าผมขี้เกียจมาทั้งปีแล้วพอจะสอบทีนี่โอ้โห
<laughs> จริงๆจริง ๆ โดยธรรมชาติของผู้ชายส่วนใหญ่นะ
ฮะ
จะชอบระบบนี้ และเหตุผลหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเด็กผู้ชายเรียนสู้เด็กผู้หญิงไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่า
เพราะอีแบบนี้แหละ
เปลี่ยนจากระบบ entrance มาเป็นการเอาอย่างอื่นเข้ามา เพราะว่า
อืม
ผมคนหนึ่งแหละไม่ชอบเรื่องสะสม
เพราะอ๋อ
คะแนน
ผมถึงไปได้เกรดดีตอนเรียนปริญญาโท เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะ
มันตั้งเก็บ
เรียนไปได้แค่แบบเดือนเดียวเนี่ย มี quiz แล้ว แล้วก็พอ quiz เสร็จปุ๊บก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อย
อา
พอ quiz แล้วไอ้ส่วนที่ quiz ไปแล้วเขาก็ตัดทิ้งเลย ฉะนั้นมันเหมือนเรียนเป็น module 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 ทำให้ เออ มันทำให้รู้สึกว่าเราขยันไปได้เรื่อยๆ แต่ของอังกฤษเนี่ยหลั่นล้าทั้งปี
ใช่
แล้วพอตารางสอบออกมานี่ โอ้โห